หมอคุณหมอ
อ้าวผมเฉยโอเคได้ผมผมยูวิวนะคะผมเป็นคุณหมอนมนมแบนนะ ชื่อช่องของมึง <laughs> อย่าขำดิ <laughs> เออนั่นแหละเดี๋ยวค่อยขึ้นเองได้ไหม
ต่อไป ไม่พูดมาแต่ว่าปีข้ามโลกฉันจำชื่อช่องเธอได้
นั่นแหละ
ต่อไปเออ โคอคุณเรียกเลยไอ้ย่าตาไอ้ย่าโคอต่อโคอโคอโคอ
อะไร
โคอโคอโคอ โคอ ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อช่องชื่อช่อง
เออเออเออช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเอา อะไรชื่อช่อง
ชื่อเอย่าค่ะ อยู่มาจากช่องเอย่าเฮดยูค่ะ จบนะคะไปแล้ว
ส่วนเจชาอย่าไปสนใจมันค่ะมันไม่ทำช่องแล้วมันมาเป็นตัวประกอบเฉยๆค่ะอย่าไปยุ่งกับมัน
เน้นกรีดกัน
ไปไปแจงฮันเตอร์ ที่ที่
แรกว่ะ
พวกเราไม่เน้นปั่นพวกเราเน้นกรีดนั่นไง
ฮันเตอร์อยู่ไหนอ่ะ
hunter อยู่นู่น
เออไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วนะไม่ได้เล่นแบบนี้ลามาไม่ได้เล่นแบบนี้นานมากเลยอะ
hunter พุ่งมาหาผม ใช่ปะ
ว้าวถึงหน้า เฮ้ยคุณต้องวิ่งแข่งกับมันเลย
ไม่อะเวลาผม stun แล้วมันจะวิ่งมาตบผมในทันทีอะ
เฮ้ยทุกคนฮันเตอร์มันไม่เห็นผม
hunter ค่ะโอ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ตูดเหม็นโจ๊กเกอร์ตูดเหม็น
อย่ามาแตะเครื่องเดียว โอ้
ทุกคนฮันเตอร์ไม่เห็นผม
ไอ้
เอาบอกหน้าแล้ว
ทุกคน เฮ้ยเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ไหมทุกคน
<laughs> โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ตาถั่ว
เอาแบบ เอาฉากของ เอาแชร์
อ้าโจ๊กเกอร์มา
แชร์ฉาก ตัวเองให้คนอื่นอะ
ใช่ต้องแชร์ฉากให้ตรงต้องแชร์ฉากคนอื่นมาด้วยฉาก
ทุกคนไฟล์เราเต็มเราไม่สาม
นี่คือเราของการคิดเลยอะเล่มากเลยไม่มีความความสุขอะ
ทุกคนไฟล์เราเต็ม
เมื่อพวกเรา
ทุกคนไฟล์เราเต็มเราไม่สามารถ ไฟล์เราเต็มเราไม่สามารถอัดได้อีกแล้วอะ
อ้าวเย็ดเค
เรา ก็ไม่ได้อัด
มันไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านก็ได้ คุณวิวคุณวิวอัดอยู่ใช่ไหม
เอาของคุณวิว คุณวิวคนแรก
แลกยังไง
โอ้จะบอกว่าผมอัดอยู่คนเดียวนะเนี่ย ผมปกติอยู่คนเดียว
ผมอัดอยู่ผมอัดอยู่ก็ปกตินี่ผมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คุณมา คุณโคโอทำไมไม่บังอ่ะคุณโคโอ
อุ้ยผม
ตามว่ารีบปั่นแล้วลูก
คุณ ผมอยู่นี่ผมจะไม่ให้ผม คุณจะให้ผมโดนตีฟรีเหรอ
hunter อยู่ไหน
ผมสตันให้แล้วอ่ะ ไปเลย คุณไป
ได้
ไปหาที่จุกใหม่
โคโอไปเลยโคโอไปไป
อย่างเงียบดิ
อ๋อเมื่อกี้ดูจ็อกเกอร์อยู่ไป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 โคโอไป
เอาโจ๊กเกอร์เอาไงอ่ะเอาอะไรอ่ะ
ไม่เรา วิวคุณวิวหายไปไหนแล้ว
มันมัน
มันเดินมา มัน
อ้าว
ไปไปก่อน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 ไปหาที่อื่นไปหาที่อื่นไปนี่มานี่มานี่มานี่ตรงเครื่องนั้นที่ไอริปัดอะ
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
บ้าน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 ดีกว่าบ้าน
ตรงนี้ดีกว่า
อย่าอย่าพึ่ง
บ้าน เดี๋ยวแม่งวิ่งมาไม่มีที่หนีอีก
อีกคิวบ่นน่ะ
ฮะ
พับไม้พับไม้เออหนีหนี
อะไร หายคุณวิวหายทุกคนคะ มีคนหลุด
มีอยู่คนเดียว
อ่ะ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 มันเล่นโปกับผมอ่ะมันเล่นผม
คุณวิวเขาไม่ได้หลุดเขายังอยู่ในสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยว จะดูให้เองว่าเขายังอยู่หรือไม่อยู่จะดู เขายังอยู่ครับยังอยู่
ตอนนี้ผมอัดไม่ได้แล้วฮะ
ไม่มีใครได้ยินผมอีกแล้วยัดแค่อยากชอบไป
เดี๋ยว เสร็จตอนนี้เสร็จเดี๋ยวผมขอไปจัดการไฟ
ตอบบอดลูกขอแตะเครื่องหน่อย
เอาทุก ทุกคนทุกคน
อะฮะ
ทำไมตานี้เราเราควรจะเตรียมก่อนล่วงหน้าไม่ใช่เหรอทำไมเราต้องมา พูดตอนถ่ายคลิปด้วย ต้องตัดออกใช่ไหม
พวกเขีย
ไม่ไม่ตัด
เสียงอะ
บอด
เจ้าอยู่ตายเป็นเพื่อนข้าซะ
กลายเป็นตัวปั่นไปแล้ว ตาบอดเครียดอ่ะ
ตาบอดตายเป็นเพื่อนข้าเจียวนี่
ใช่ค่ะนุ่มย่างผับไม้
มา คุณอากาศกับคุณอากาศรักกันนะดาดานะคะ
ค่ะ
ลำแล้ว ฉันถึงส่งมาที่นี่ยังไงล่ะ โอ้โห โดนทรยศอีกแล้ว
น่าสงสารเขานะคะ
สะใจว่ะ ห้ามออก ห้ามออก ห้ามออก
ไอ้มันมา
อย่าให้เอออย่า ไอรีนไอรีนอยู่เขาหน่อยดิ ไม่ต้องก็ได้
ไอ้เย็ดแม่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ป่า
คุณหมอเถื่อนไปช่วยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วเจอรู้ว่าเราเจอเป็นคนดีค่ะค่ะปล่อยกูค่ะ
เพื่อเข็ม ขีดนมแป๊บ ผู้ชายจะได้ชอบนมใหญ่ๆ
แย่
แต่ผมไม่ชอบคุณนะครับ
หมอเถื่อน
มาละ เอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ออกกันครับเนี่ย I gonna take my horse and the อทรส
Right
เดี๋ยวฉันอยู่คุณเองค่ะ
อ้าว ไอ้เหี้ย
ต้องตะลุยอวกาศ
แย่ ต้องอุจาเลยว่าไอ้
คุณคุณคาวคะคุณคาวคะกรุณาคุณคาวคะคิดไว้ฉันหน่อยค่ะ คุณคาวคะ คุณคาว อีคาว
พวกมึงเหมือนแย่
เป็นไงล่ะ
น้ำหอมอย่าหนีสิน้ำหอม
เออ